จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน รู้ไหมเอ่ยว่าวันนี้ครูไมค์กับพี่มี่อยู่ที่ไหน ลองทายดูนะคะ ทายถูกไหมเอ่ย
ตอบมากันเลยนะคะ
พิมพ์มาในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ พี่มี่คะ ลองบอกน้องๆสิคะว่าเรากำลังอยู่ที่ไหน
เรากำลังอยู่ที่สถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดที่ตั้งอยู่ในภาคกลาง และมีเจดีย์ขนาดใหญ่ตอบถูกกันไหมครับ นั่นก็คือ องค์พระปฐมเจดีย์นั่นเอง ตั้งอยู่กลางอำเภอเมืองนครปฐม ซึ่งสถานที่นี้เราสองคนจะมีเกร็ดความรู้และเรื่องราวสนุกๆทางประวัติศาสตร์ มาฝากทุกคนเลยครับ เย้
ทุกคนพร้อมหรือยังคะที่จะไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์สนุกๆกับครูไมค์และพี่มี่ พร้อมแล้วไปติดตามชมกันเลยค่ะ จังหวัดนครปฐมอดีตนครอันยิ่งใหญ่ ที่มีความเป็นมาอันแสนยาวไกลกว่า 2,500 ปี เคยเป็นศูนย์กลางการค้าอันมั่งคั่ง เป็นเมืองที่มีพระเจดีย์สูงใหญ่เป็นสง่า ที่ปัจจุบันเรียกว่า องค์พระปฐมเจดีย์เชื่อไหมคะพี่มี่ ไม่มีประวัติที่แน่ชัดว่าใครเป็นผู้สร้าง ถูกบูรณะมากี่ครั้งก็ไม่มีใครทราบได้ นอกจากบันทึกที่มีในต้นกรุงรัตนโกสินทร์ แต่พี่มี่รู้ไหมคะว่า นอกจากองค์พระปฐมเจดีย์แล้ว จังหวัดนครปฐมยังมีเจดีย์องค์ใหญ่อีกหนึ่งที่ นั่นก็คือพระประโทนเจดีย์เราก็จะพาไปชมเจดีย์ทั้งสององค์นี้เลยนะคะ ว่าใครนะเป็นผู้สร้างเจดีย์ใหญ่ทั้งสององค์นี้ และนี่นะคะก็คือเจดีย์พระประโทนที่เคยตั้งอยู่ใจกลางเมืองนครปฐมโบราณ ปัจจุบันมีรูปทรงเป็นปรางที่เกิดจากการบูรณะ แต่ก็ไม่มีบันทึกว่าใครเป็นผู้สร้างเช่นกันค่ะ เราเลยไม่ทราบแน่ชัดนะคะ ว่าใครเป็นผู้สร้างเจดีย์ใหญ่ทั้งสององค์นี้
แต่ถึงจะไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ว่าใครเป็นผู้สร้างองค์พระปฐมเจดีย์และองค์พระประโทนเจดีย์แต่ว่าเราก็มี ตำนานหรือเรื่องเล่าที่มีความเกี่ยวข้องกับเจดีย์ใหญ่ทั้งสององค์นี้ มาเล่าให้น้องๆฟังนะครับ
แต่ก่อนจะไปฟังตำนานนะคะพี่มี่เรามาเรียนรู้คำว่า หลักฐานทางประวัติศาสตร์กันหน่อยนะคะ เพราะในวันนี้นะคะเราจะพาน้องๆและทุกท่านนะคะ ไปเรียนรู้หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่หลากหลาย
พี่มี่ขอให้ครูไมค์บอกความหมายคำว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก่อนนะครับ
หลักฐานทางประวัติศาสตร์ คือร่องรอยการกระทำของมนุษย์ในอดีตที่ใช้เครื่องมือสำคัญ ในการสืบค้นแสวงหาข้อเท็จจริงของมนุษย์ในอดีต มีสองแบบคือ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่เราพาน้องๆไปดู ก็จะเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร นั่นก็คือ องค์พระปฐมเจดีย์ พระประโทนเจดีย์ หรือจะเป็นโบราณวัตถุต่างๆที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ เอ๊ครูไมค์ครับ และตำนานนี้ใช่หลักฐานทางประวัติศาสตร์ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าในอดีตอาจจะไม่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรที่แพร่หลาย หรือไม่ก็การบันทึกลงในกระดาษ หรือในวัสดุบางอย่าง ก็อาจจะชำรุดเสียหายไปตามกาลเวลา
เดี๋ยวครูมายจะมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ มาให้พี่มี่และเด็กๆช่วยกันแยกหน่อยนะคะว่าอะไรคือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษรบ้างนะคะ ช่วยกันทำกิจกรรมนะคะ
โอ้โห วันนี้เราได้ความรู้เต็มกระเป๋าเลย เดี๋ยวคลิปหน้าครูมายและพี่มี่จะพาน้องๆไปฟังตำนานผู้ก่อตั้งองค์พระปฐมเจดีย์และพระประโทนเจดีย์กันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย